จากความมุ่งมั่นที่จะเข้าสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรมของประเทศไทย แต่ยังมีความขาดแคลนบุคลากรที่มีคุณภาพ และมีความรู้คู่ทักษะที่พร้อมสำหรับการขับเคลื่อนของประเทศเราสู่เส้นทางที่มุ่งหวัง ดังนั้น มหาวิทยาลัยสยามจึงได้เห็นถึงความสำคัญในการศึกษา และพร้อมที่จะมีส่วนในการพัฒนาประเทศ ด้วยการมุ่งเน้นถึงการพัฒนาการศึกษา โดยมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยสยาม เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนหนึ่งในห้าสถาบันแรกของประเทศไทย ได้รับการริเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด และได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โดยอาจารย์ดอกเตอร์ณรงค์มงคลวนิช ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และได้เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยสยามในลำดับต่อมา มหาวิทยาลัยสยามได้มีการพัฒนาอุปกรณ์เครื่องใช้ ปรับภูมิทัศน์อาคาร และอุปกรณ์การสอน ให้มีความทันสมัย เพื่อผลิตนักศึกษาให้มีคุณภาพ มหาวิทยาลัยสยามมีการเปิดสอนหลายคณะ และหลักสูตรที่หลากหลาย ภายใต้ปณิธานคือ มุ่งมั่นจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคนให้เป็นผู้ใช้ปัญญาในการดำรงชีวิต และมีความเป็นเลิศในวิชาการและวิชาชีพ มหาวิทยาลัยสยาม เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ออกแบบตัวถังรถยนต์ต้นแบบ คณะเภสัชศาสตร์ ผลิตสถานปฏิบัติเภสัชกรรมชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ ผลิต Maternity Clothes คณะวิทยาศาสตร์ ผลิตเครื่องยนต์สเตอร์ลิงชนิดลูกสูบอิสระ เพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ มีทัศนคติ และสมรรถภาพในการประกอบวิชาชีพ ให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคม มีคุณธรรม และจริยธรรม มีความเข้าใจและยอมรับในความหลากหลายของวัฒนธรรม มีทักษะในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหล่าคณาจารย์ที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อพัฒนาให้นักศึกษามีความพร้อมในทุกด้าน และนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่า มหาวิทยาลัยสยาม เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่สร้างทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นแรงผลักดันชั้นดีในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ อันเป็นไปตามคำขวัญของมหาวิทยาลัย ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน มหาวิทยาลัยสยามเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
มหาวิทยาลัยสยามนามมงคล เพื่อปวงชนทั่วเขตแดน